สังเกตดูนะครับ เวลาออกตัวมันจะดังกึกก่อนนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีจอดรถให้ถูกวิธีนะครับ แบบถนอมเกียร์ด้วยนะครับวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยนะครับ ถอยจอดนะครับ ตอนนี้ผมถอยจอดนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ที่จอดแล้วนะครับ วิธีการนะครับ คือผมเห็นหลายคนนะครับเขาใส่เกียร์ P เลยนะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ ถามว่าแบบนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดนะครับ มันก็จอดได้เหมือนกัน แต่ว่า สังเกตไหมครับ เวลาเราออกตัวเนี่ย เราออกตัวใช่ไหมครับ เราปลดเบรกมือ ปลดเบรกมือ มันจะดังกึก มันจะดังกึกนะครับ วิธีการจอดที่ถูกวิธีนะครับ เราถอยมาถึงตำแหน่งที่เราต้องจอดนะครับ ใส่เกียร์ N นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ ดึงเบรกมือเราไม่ต้องไปกดนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ P นะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นการรักษาระบบเกียร์หรือว่าระบบเฟืองของรถยนต์เราได้แล้วนะครับ วิธีที่ถูกวิธีนะครับ หลังจากที่เราถอยหรือว่าเดินหน้าถึงที่จอดแล้วนะครับ ใส่เกียร์ N ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ P แล้วก็ปล่อยเบรกนะครับ แค่นี้ก็เป็นการจอดแบบถนอมเกียร์ถนอมรถ แล้วก็ถนอมเฟืองรถยนต์เราได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นการถนอมรถยนต์เราให้อยู่กับเราได้นานๆนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ใช้ระยะยาวได้นานๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ